ฮัลโหลสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับครูบอลจะทำนะครับเฉลยและทบทวนใบงานนะครับ ย้อนหลังนิดนึงนะครับ พอดีมีนักเรียนคอมเมนต์ขอกันมานะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ในใบงานสัปดาห์ที่หนึ่งครูบอลก็จะทำย้อนหลังให้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับใบงานแรกนะครับ daily routines นะครับตามนี้เลยนะครับ have lunch นะครับ have lunch ทานข้าวเที่ยงนะครับ have lunch wash clothes ซักผ้านะครับ watch ที วี ดูทีวี study เรียนนะครับ go to bed นอนนะครับไปนอน go home กลับบ้านนะครับ have dinner นะครับกินข้าวเย็นนะครับ do exercises นะก็คือออกกำลังกายนะครับอ่ะต่อไปนะครับ brush teeth แปรงฟันนะครับ get dressed อ่ะ get up นะครับ get up ตื่นนอนนะครับ get dressed อ่ะแต่งตัว do homework อ่ะทำการบ้าน read a book อ่านหนังสือ wash dishes นะครับล้างจานนะครับ cook food ทำอาหาร make the bed จัดเตียงนะครับ ไปนะครับ take a bath อาบน้ำนะครับอาบกับอ่างนะครับ go to school ไปโรงเรียนนะครับ go jogging วิ่ง jogging เบาๆนะครับ have breakfast กินข้าวเช้านะครับ wash face ล้างหน้า iron clothes นะครับ iron clothes นะครับรีดผ้า clean the house นะครับทำความสะอาดบ้านนะครับ take a shower อาบฝักบัวนะครับต่อมานะครับเป็นงานต่อมานะครับ telling the time บอกเวลานะครับอ่ะนะครับข้อหนึ่งตัวอย่างคือ it's seven twenty นะครับอ่านเป็นทีละตัวเลย ชั่วโมงและนาทีตามตัวเลยง่ายๆนะครับ ชั่วโมงและนาทีเลยตาม American English นะครับ five twenty-five นะครับมาข้อสามนะครับ one ten อ่ะข้อ four นะครับ eight fifty ข้อ five นะครับ two thirty ข้อ six นะครับ ten forty-five โอเคนะครับ อ่านตามตัวเลยนะครับ ตามตัวเลขเลย seven นะครับ three fifteen eleven five eleven five นะครับ twelve thirty-five nine o'clock นะครับเก้าโมงตรง six forty four fifty-five โอเคนะครับ ผ่านเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับในงานต่อไปก็ให้เขียน ห้า ประโยคนะครับ เกี่ยวกับ daily routines กิจวัตรประจำวันเราและเวลานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ I get up at six o'clock อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ ในแต่ละคนเลยนะครับ ลองฝึกเขียนกันเองนะครับ นี่เป็นแนวทางให้นักเรียนเท่านั้นนะครับ I go to school at seven thirty ฉันไปโรงเรียนเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ I go home at three thirty ฉันกลับบ้านสามโมงครึ่ง I eat dinner at seven o'clock ฉันกินข้าวเย็นตอนเจ็ดตอนหนึ่งทุ่มนะครับ seven o'clock นี่นี่คือตอนเย็นแล้วนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ I go to bed at nine o'clock ฉันไปนอนตอนสามทุ่มนะครับอ่าสามทุ่มภาษาพูดของไทยเรา แต่เวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษต้องใช้เลขนะครับ ตามหน้าปัดนาฬิกานะครับอ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับอ่ามีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ